ญาญ่า สบายดียาย
สบายดีพี่น้อง
ยายมันบ่เห็นกล่องพี่น้องเอ้ย ญาญ่า อุ้ย ดื้อแท้ลูก ดื้อแท้นั่นน่ะ เป็นได้ห้องใหม่พี่น้องเอ้ย ปล่อยเพิ่นคานโลดตกเตียงดูหลายแหละสองเถื่อพุ่น ห้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่คำว่าหาซำนี่สิพอแล้วสิเอาตะตะข่ายใส่เพราะว่ามันสิมีแสงสว่างเข้ามาเนาะ อันนี้ก็สิเอาอีแดงมาเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งใส่มันคุ้ง คานเนาะมันจังสินะบ่ได้สาบง่ายดอก มื้อนี้ก็เดี๋ยวเบิ่งของผากซะแหละของผากกันแม่น้องลิงเอาให้ มีหมูฮงพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นเอาให้กับเพิ่นน่ะแล้วก็หมากดีไม้เนาะเอิ้นหมากหยังหมาก นี่ พอดีสิกินให้เบิ่งมื้อนี้ กับข้าวมีหยังแหน่
มีต้มปลา
สบายดีก่อน
สบายดีทุกคน
ลูกสาว
อันนี้แอปข่าวถาพอ
กกพี่น้อง แม่ของอันนาเดชน์สายฟ้าเนาะ
มีต้มปลาและต้มหอย
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินต้มปลาขอนำกันต้มหอยพร้อม
โมแมนต้มปลาคอได้พอ
แกงบ่
อันอันปลาน่ะ
ปะบู
ปลาบู
โอ้ต้มปลาบู มีปิ้งเนาะ
อันนี้แกงปลาบู
โอ้ตอนใหญ่แท้พี่น้อง กำลังหิวข้าวฮักมาฮอดพี่น้องอาบน้ำฮักแล้วไปกับลุงเนาะไปเฮ็ดงานก็คือลุงเลินพวน ปลาทองนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งปลาบูตัวใหญ่แท้นี่
อันนี้ตัวน้อยแน่นี่นะ
ปลาโต
ตัวใหญ่อยู่เทิงตู้เย็น
พี่น้องเอ้ย เขาเพียบเลยหอยบ่นะ
อันนี้ต้มปลาบู
ตัวปลาบู
อันน่ะแกงปลาบู
มันคือหลายอย่างแท้พี่น้อง มีทั้งต้มมีทั้งแกง
อันนี้แกงปลาบูใส่ขิงท้องอัน
ต้มปลาบู
อันนี้แกงปลาบูใส่ขิงท้องในลูกอ่อน เขาเจ้าว่า บำรุงน้ำนมอะค่ะ อันนี้ต้ม
ต้มหอยยังยังบ่สุกเนาะ
ย่างอยู่หมอพาพี่น้องไปเบิ่งโลดเครื่องหมอ
อ่า ให้เบิ่ง
อันนี้ต้ม
เบิ่งพี่น้องไปไปเบิ่งต้มหอย หอยแม่น้องลิงเอาให้มื้อแรกมื้อปลาเมาเอาให้แล้วพี่น้องเอ้ยมาสอบหนึ่ง มาปั่นกัน
อาสุ สุมะขามใส่อยู่บ่
กำลังต้มเด้อพี่น้องเด้อกล้องบ่แจ้งเขาเขาตกเข้าไฟพี่น้องเอ้ย เครื่องหม้อเลยมึงดูเอาเบิ่ง เอาปลาเมาเอาให้มื้อนั้นก็ได้กับแม่น้องลิงเพิ่น ยังบ่ได้ต้มบ้านมาค่ำหลาย เลยบ่ได้ต้มเนาะ มื้อนี้มื้อนี้ได้มาแต่เว้นแน่มื้อนี้ห้าโมงกว่า มื้ออื่นเพิ่นได้แล้วพี่น้องเอ้ยงานก็ได้ ยังอีกสองแผงไปสิบ่ได้สาบอีกสองแผงมื้ออื่น ใครมีการมีงานก็ติดต่อมาได้เนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ไหน ถูจ้าพ่อใหญ่ใช่ลูก
ครัวกับครัวโบราณเด้อพี่น้องเด้อหกเครือขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะบ่คำก็ คือเห็นแหละพี่น้องเอ้ย
นี่แต่คนยากยากลูกน้อย
<laughs> อันนี้ก็ลูกน้อย
ใหญ่ยากลาน
อันนั้นก็ลูกน้อยอันนั้นก็ได้สำลูกน้อยร้านนี่เลย ยาย่าคนสวย ถูจ้าลูกถูจ้าดิ ถูจ้า ผู้ใหญ่ไปแลนเอิ้นฮะผู้ใหญ่ให้เลยนี่ โอ้ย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 พุ่นนะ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 ผู้ใหญ่ พุ่นนะพุ่นนะโอ้ย สั่งเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ยยืนข้างดูโอ้ยหน้าขาวแท้หมดนี่โอ้ยคนนี้คือขาวแท้หมดนี่ จะมีรางวัลให้จะมีรางวัลให้ น่ะ
ปลาทู
ประตูลูก
ปลาทู
ประตูแบบ
ปลาทูออกเลยลูก
ยันเข้ามาเขามาเข้ามาลูก ยายนะจะให้ยายเดินได้พี่น้องเอ้ยเป็นคนขยันนี่พี่น้องเอ้ย ที่เวียกงานนี่สุดๆได้เพิ่นนี่ เจ๊ยงที่ก็โทรตามเพิ่นอยากให้เพิ่นเพลงงานบ้านแต่ไปบ่ได้ ย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ย ได้เอาร้านเอาร้านแบบ ชักมันเท่า เธอลุกบ่ได้ก็คานไปจะว่าบ่คำจะ เทพื้นซะห้อง เนาะนี่
ยังใหญ่ของน้ำในน้อยหนึ่ง
ใกล้ห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ก็อ๋อโทษเด้อคอ ว่าห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ พอจะได้เทออกนี่ออกอีกนี่ก็บ่ไกลเนาะ บ่เข้ามาเช็ดประตูหม่องนี้นะ ออกทางนี้เลยนะสิได้ปิดตัวนี้บางเทื่อก็ได้ สิได้เฮ็ดประตูออกไปนี่ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
อย่าเอาพี่ลูก
ได้เงินพุ่นแหละ มันจะใกล้ห้องน้ำก็สิได้เทออกไปเลย
ระยะ
ประตูใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถือโทรศัพท์ไป อัปเดตก็มีแต่
เฮ้ย
แม่น้องลิงเพิ่นถ่ายบ่มื้อนี้ก็บ่แพงหาก็ไปบางคำนี่
ณเดชน์นอนคนเดียว
เก็บกินยังลูกเก็บกิน
ณเดชน์นอนคนเดียวณเดชน์
สิหาเงินมาเทพื้นนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ยังอีกยังอีกสองห้อง เทพื้นแล้วก็จะบ่ได้ก่อแล้วข้างข้าง
ขอเบิ่งผา
สิปล่อยโล่งเลย
เบิ่งผาในหนาร้านเนี่ยเด้อผาลงหนาไป
มันจังเย็น ฮะ
ผาลงหนาร้านอยู่มาเบิ่ง
ว้ายณเดชน์นอนเส้นณเดชน์นะ บ่บ่บ่ณเดชน์นอนแล้วพี่น้องเอ้ยนะ อันนี้คือณเดชน์พี่น้องเอ้ย นอนข้างล่างพี่น้องเอ้ยณเดชน์กับบัดนี้มันเย็นดีข้างบนยุงหลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหาห้องให้ณเดชน์อีกแล้วนี่ก็ได้ ยาณเดชน์ญาญ่าชื่อลินชื่อสายฟ้าเด้อพี่น้องเด้อผู้นี้ สายฟันแลบ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวคำเด้อพี่น้องเด้อผมเป็นกำลังใจให้บ่าวคำเป็นงานอีกต่อไป ดื้อขนาดพี่น้องเอ้ย ที่บ่ได้ลงคลิปก็ขอโทษขออภัยเนาะบางเทื่อก็ บ่คำก็ บ่ได้ถือกล้องไป
ถูกจ้าลูกถูกจ้า
บ่ได้คากล้องก็หักเลย ซื้อซื้อถือพวกพี่น้องเอ้ยซื้อขากล้องเลย ซื้อของถือแล้วแล้วหักซ้ำ โทรศัพท์ซื้อใหม่ก็ ว่าไวรัส เซ็ตอีกเครื่องนึงเครื่องเชื่อมต่อเนาะอันนี้เชื่อมต่อคืออีกเครื่องน้อยเนาะเครื่องน้อยนะพี่น้องนะ ไอโฟน หก
ไอโฟนสี่
ไอโฟน สี่เนาะ เชื่อมต่อ ไอโฟน สี่ ญาญ่าคนสวยนะจ๊ะ น่ะยืน ยิ้มยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานจ้า เอ้ย แทงลูกทอทอบักตาลแทงร้านทอข้าวพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นว่าน่ะ คือโบราณว่าน่ะ ลูกผู้ขาวบ่ค่อยได้อุ้มเด้บ่ได้ค่อยอันนั้นเด้ มาร้านนี่โอ้ย ว่าแต่อุ้มมันนี่นะลูกเนาะอืมนอนก็ เราต้องตื่นเนี่ยเอ้ยผู้เดียวนี่เลยโอ้ยแฟนสิ อืมอืมอืม ติดติดขนาดติดพ่อใหญ่นี่ แม่ใหญ่ยังบ่ได้ติด
แม่ใหญ่เอาคือมือก็บ่ติดได้
บ่บ่บ่
ของพ่อใหญ่แม่ใหญ่พอบ่พาย่างบ่ได้
ถ้าเบิ่งตอนอัน ตอนกินข้าวนี่แป๊บน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะว่า ต้มหอยมีหยังแหน่เนาะกับข้าวกับน้ำ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วเจ้าของพาข้าวมาแล้วพี่น้อง
อ่า
เอ้ยโอ้โห กับข้าวแล้วพี่น้องเด้อเด้อ
สบายดีพี่น้องพี่สบายดี
ทูจ้าเร็ว
ถูกจ้าลูกถูกจ้า
ทูจ้าเร็ว
ถูกจ้าก่อน
มากินข้าวได้มากินข้าวได้
ถูกจ้าแล้วถูกจ้าก่อน
หัวนี่นะเพชรหัวนี่นะ ย่านบนบริษัท
ยาย่า
ระยะ
น่าน่า
ระยะ นะ นะ นะ
บ่ จ้า ใครสิถ่ายให้เบิ่งเนาะบ่มีขากล้องพี่น้องเอ้ยบัดกินก็สิบ่ได้เห็นเนาะ กับข้าวก็มี
เนี่ยเพราะ
แกงปลาบู แล้วก็ปิ้ง ปิ้งหยังปิ้งตับปิ้งไตเนาะ แล้วก็
เห็นพอไหน
นี่ต้มปลาบูนำพี่น้อง แล้วก็หอยพี่น้องอุ้ยแม่นเขาเป็นน้องลิงเขาให้
ตั้งให้
เครื่องสอบมาวานมาเขาประเมามาแบ่งกันปุ้ยสอบหนึ่งนะ
อาบน้ำ
สองสร้างกัน ได้ได้คนละเครื่องสอบพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำไปเด้อ
มีแจ่วมีจูเนาะพี่น้องเลยเมื่อกี้มันเด้อเบิดเบิดสุขูคนเด้อ เอฟ ซี บ่าวคำ
น้ำไปเด้อ
เอฟ ซี เบิดสุขูทุกคนเนาะบ่ไทยบ่ลาวบ่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวกินน้ำเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวคำเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำก่อนอย่าเผาหายได้โอ้ย
เพิ่งถ่ายคลิปเอา เป็นตาแซ่บเบิ่งซีมก่อนนะซะพี่น้องเอ้ย มานี่ก็จะจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยที่บ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่คำก็ได้ มื้ออื่นจังสิไปอัปเดตบ้านของแม่น้องลิงให้เบิ่งเนาะ มื้อสุดท้ายอื่นก็แล้วพี่น้องเอ้ย ขอให้สุขภาพแข็งแรงเบิดสุขทุกคนเด้อ เอฟ ซี บ่คำเลย เอฟ ซี บ่ว่าทางใดเนาะ ขอให้ร่ำรวยเบิดสุขทุกคนเนาะสำบายดีเบิดสุขทุกคน
สบายดีลูกสบายดี สบายดี